แล่นแต่ว่าวครับช่วงนี้ บ่ได้ไปไส แล่นแต่ว่าว นะครับ ก็เฮ็ดสนูหวายเนาะครับเนาะ ไว้ใช้เองนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ โดยคันที่ใช้นี่ก็จะ เป็นคันร้อยสามสิบห้าเซนนะครับเนาะ ก็ใส่ว่าว ก็ประมาณ ว่าวร้อยห้าสิบเซน ร้อยสี่สิบเซน นะครับ ขั้นตอนแรกก็ เบ็ดหวายให้มันตรงนะครับเนาะ โดย ผมสิพาเฮ็ดในมื้อนี้เนาะ ก็คือ สิพามาผ่าหวายเด้อครับเด้อ หวายในที่นี้ก็คือ เป็น หวาย สิบสองมิลนะครับ หวายสิบสองมิล โดยมาผ่าออกเป็น สี่ชิ้นเนาะครับเนาะ ว่า สิผ่ากันแนวใดนะครับเนาะ สำหรับผู้ที่เคยผ่าหรือว่าบ่มีเครื่องมือในการผ่าเนาะครับเนาะ ก็ใช้มีดเรานี่ล่ะครับ ผ่าไปตรงกลางก่อนเนาะครับเนาะ ก็ค่อยค่อยแงะเด้อพี่น้องเด้อ ปกติคันหวาย น้อยขนาดนี้เนาะ ก็สิ เฮ็ดได้อยู่ก็คือ ประมาณเส้นเดียวเนาะครับเนาะ คันผู้ผ่าบ่เป็นหรือว่าบ่เคยผ่าเนาะ ก็เลยสิมาผ่า ผ่าหวาย สิบสองมิลนะครับ เส้นน้อยน้อย ว่าสิผ่าได้บ่เนาะครับเนาะ ปกตินี่เราเฮ็ดได้นี่คือ ประมาณสี่ใบก็ได้นะครับ ประมาณไอ้ หวายสิบสองมิล น้อยน้อยส่ำนี้นะ นะครับ โดยเนื้อหวายเนาะ บางทีมันก็บ่ต่างกันกับ เนื้อไม้ไผ่หรอกนะครับเนาะ ที่ผู้เฒ่าเพิ่นจักตอกเนาะ ก็ผ่า สไตล์แบบจักตอกเนาะ นี่ล่ะครับ ก็ผ่าแล้วแล้วก็มาเบ็ดให้ตรงอีกทีนะครับ เล็งเนาะครับเนาะ ก็มาผ่า ให้เป็นสองชิ้นนะครับ หลังจากที่ผ่ากลาง เทื่อหนึ่งแล้วก็มาผ่าอีกเป็นสองชิ้น คอยพาไหลลงไปนะพี่น้อง โดยด้านข้างมันก็จะเป็น คันได้ก็สิอยู่ประมาณสิบมิลเนาะ แต่ว่าตรงกลางก็สิอยู่ประมาณสิบสองมิล โดยที่เราบ่ได้ ไปตัดถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ปกติก็ผมก็เคยเฮ็ดเส้นเดียวนะครับ ก็เลยมาลองเบิ่งนะครับว่า คันเรามาผ่านี่เราอาจจะได้สนูหลายอันนะ จากหนึ่งอันก็สิเป็นสี่อันเนาะ ตรงด้านข้างก็สิอยู่ประมาณสิบมิลนะครับ ได้คือกันครับบ่เสียหาย ไว้เสาะลงไปกับคล้ายๆจักตอก นี่ครับ ปกติเพิ่นก็สิใช้เครื่องผ่าเนาะครับเนาะ เพิ่นสิมี แนวผ่าใส่เครื่องเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นสิเป็นหวายใบใหญ่เนาะ แต่อันนี้เรา หวายสิบสองมิลนะครับ ก็คือว่า ผ่าแล้วก็ บ่ได้เสียหายหยังครับ ผ่าแบบจักตอกเลยนะ แล้วก็ยังอีกด้านนะครับเนาะ ก็มาเฮ็ดอีกคือเก่าเนาะครับ ก็พาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับสำหรับ ผู้ใดที่บ่เคยผ่าใบหวายนะครับเนาะ ก็สิพามาผ่าแบบ ให้เบิ่งซื่อๆนะครับว่า ใบเส้นน้อยๆนี่มันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ถ้าเกิดเราเอามาผ่าเนาะ แต่มันก็คุ้มนะครับ เพราะว่า หวายเส้นเดียวเนี่ยเส้นน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดเราเอามาผ่า ออกมันก็สิได้ เป็นสี่ส่วนเนาะครับเนาะ คันเอามาเฮ็ดมันก็ได้อยู่สี่ใบนะครับ สีกเลยครับ ก็เบิ่งเส้นเพิ่นนำนะครับ เส้นทางในถ้าเกิดเพิ่นเรียบเราก็สีก ได้สบายสบาย ถ้าเกิดเส้นทางในเพิ่น บ่เรียบ ก็คือว่ามันบ่ได้ ศูนย์มันเนาะ ก็ใช้มีดปักให้มัน ตรงเส้นนะครับ นี่ครับค่อยลอกไปเรื่อยๆ ลอกคือตอกนะครับ ก็ได้มาใบหนึ่ง ส่วนฝั่งทางนี้ก็อันนี้เนาะ ต่อไปก็ มาทำการติดหัวสนูครับ ก็โดยใช้มีดนะครับเนาะ ใช้มีดเฮ็ดร่องให้มันเรียบซะก่อนครับ ก่อนติดนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะก็จะเป็นการ ติดหัวนะครับเด้อ นี่ครับ สำหรับใบที่เราผ่าออกมาก็ได้เป็นสี่ส่วนนะครับเด้อ คันเอามาเฮ็ดเป็นสโนก็ ใบน้อยๆเนี่ย ก็สามารถเอามาเฮ็ดเป็นสโนฟ้าผ่าได้ครับ สี่ส่วน เส้นเดียว ใบสิบสองมิลนะครับ ส่วนด้านข้างก็ใบก็สิเป็นใบสิบมิลนะครับเนาะ ก็สิมีเสียงออกมา แหลมกว่า ใบสิบสองมิลนะครับ แต่ว่าส่วนใบสิบสองมิลเนี่ย จะออกมาแหลม แต่ก็ดังแรงครับ รุนแรง แต่ว่าส่วนใบน้อยมันก็สิ ออกมาในสไตล์ฮ้องๆนะครับเนาะ ก็ใส่ได้เบิด ทั้งสี่ใบนะครับ ต่อไปก็สิเป็นการ มาลงหัวนะครับเนาะติดหัวสโนไวท์นะครับ ก็ที่ใส่เป็นกาวฮ้อนนะครับ กาวตาช้าง หรือว่ากาวแนวใดก็แล้วแต่นะครับเป็นกาวฮ้อน ลงกาวไปแล้วก็ ผ่าหัวแล้วก็เอามาติดครับ อีกฝั่งก็ลงกาวก่อนครับ ติดให้มันเกิงๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกๆหลานๆบางคนอาจจะ อยากหัดเฮ็ดเนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่วนอีกด้านก็เฮ็ดคือกันครับ ลงกาว ส่วนหัวนี่ก็ใส่เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ก็เอาตรงที่ ลำตรงๆเนาะตัดออก เฮ็ดเป็นหัว แล้วก็ผ่าครึ่ง ขัดกระดาษทรายให้เรียบแล้วก็เอามาติดแปะครับ อีกด้านก็เฮ็ดคือกันเนาะ ติดให้สม่ำเสมอเด้อ อย่าให้เอียงเด้อ ถ้าเอียงแล้วใบมันก็จะ หัวมันก็สิพาใบหมุนบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเฮ็ดให้ใบสนูดังบ่ดีนะ หรือว่าซั้นก็อาจจะบ่ดังเลย จะมาทำการแต่งจักหน่อยครับให้เสมอกัน โดยสูตรวิธีการทำแบบนี้ก็คือว่า เราผ่าให้มันได้หลายใบนะครับเนาะ โดยที่เราดีกว่าเราจะไป เหลาหรือว่า เฮ็ดหัวติดในเส้นเดียว เหลาในใบเดียวเส้นเดียวเลย มันก็ได้แค่เส้นเดียวนะครับ แต่ถ้าเอามาผ่าเราก็ได้สี่ใบ แล้วก็มาเฮ็ดร่องเชือกเนาะ ตรงด้านข้างนะครับ เอาตรงๆนะครับเด้อ ช่วงเชือกนี่ก็ได้ ก็เอาเลื่อยนะครับ เลื่อยลงจักหน่อย เลื่อยนี่ก็คือเป็นเลื่อยตัดเหล็กเด้อ การเฮ็ดหวายก็ อยากจะเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยนะครับ ก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย ก็เลื่อยครับ ทำการเลื่อย ทั้งสองด้าน เพื่อให้เชือกเพิ่นบ่พลิกออกเนาะ เวลาเราผูกสนเข้านะครับ กลับมาแต่งหัวจักหน่อยครับ ให้หัวเสมอพอดีกัน ก็หยอดกาวเสริมให้แน่นหนาแน่นจักหน่อยนะครับเนาะ ต่อไปก็มาใส่เข็มนะครับ เข็มเจาะเลยครับ เอาให้กึ่งกลางเด้อ ใส่เข็มแทงลงไป เพื่อว่าจะได้ผูกเข้านะครับ แต่ว่าเข้านี่ก็ใส่อยู่ ตรงเข้าที่ ติดหัวหวายนี่ก็ สิเป็นลักษณะแบบว่า ถ้าขาดแล้วก็คือ เปลี่ยนแต่เข้าเส้นที่ คายออกนะครับ แต่ว่าเส้นนี่ก็คือ บ่ต้องคายอิหยังนะครับ เอาไว้ถ้า ผูกมัดง่ายๆเนาะ การทำสนูแต่ละคนก็อาจจะบ่คือกันนะครับ อาจารย์หลายๆท่านเนาะ แต่สำหรับผมก็เฮ็ดไปตามสไตล์ของผม ผูกมัดตรงนี้แล้วก็เอามาม้วนม้วนไว้นะครับเนาะ นี่ครับยัดเข้าไปให้เป็นเข้า เส้นที่บ่ได้คายออกเนาะ ผมจะจงเหลือไว้สั้นๆนะครับส่วนนี้ ภายในเชือกเส้นเดียว แล้วก็เอามาให้มัดทำเป็นเข้านะครับ ตรงที่ติดหัวนะครับเป็นสองเส้นนะครับที่บ่ได้คายออก ใส่ไฟจุด เก็บงานจักหน่อย นี่ครับก็เป็น ตรงนั้นตรงติดหัวก็เป็นส่วนเข้านะครับ ตัวนี้เข้าส่วนคายนี่ก็ เอาไว้คายเสียกนะครับก็มาเฮ็ดหัว ด้านที่สองคือกันนะครับ ครับลำดับต่อไปก็ได้เอามาผูกใส่กับคันแล้วนะครับนะ ทีนี้ก็มาทำการขูดนะครับ ขูดให้ใบบาง พอสมควรนะครับให้ใบ สามารถดิ้นได้นะครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ผ่าออกมา ใบหวายก็ยังมีความหนาอยู่นะครับเนาะ สำหรับตัวผมก็บ่ได้มักใส่กระดาษทรายนะครับนะ เพราะว่า รู้สึกว่ามันขัดลงยากนะครับก็เลยใส่มีดคอยขูดไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่นจะเสร็จไวกว่าเราขัดนะครับ คอยขูดไปเรื่อยๆครับ ใส่มีดสีคมๆจักหน่อย ขัด คอยขูดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ หวายแห้งมันจะขูดง่ายครับ บ่ได้ขูดยากดอก ต่อไปก็มาทำการถอดออกจากคันนะครับ ก็มาแต่งใบให้สม่ำเสมอกันครับ เฮ็ดให้มันเพียงกันนะครับเนาะ อยู่ในรูปทรง ทรงเลขศูนย์นะครับเนาะ ทรงลูกโป่งนี่แหละ ต่อไปก็มาไม้เสียกครับ เสียกที่ใส่นี่ก็เป็นเชือกเบอร์สิบห้านะครับเด้อ แล้วก็ใส่อยู่ประมาณสามเส้นครับ ก็เส้นหนึ่งของเบอร์สิบห้านะครับเนาะ ที่เป็นเข้า ยาวนะครับ ใบก็เริ่มได้แล้วครับเสียง เดี๋ยวมาทดสอบนะครับว่า จะเป็นอย่างไรเนาะเสียง ครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมสิพา มาเรียนรู้เกี่ยวกับการเฮ็ดสนูเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีเสียง ดังแบบคือ ที่เป็นมานะครับ กว่าสิได้ก็บ่ได้ง่ายเด้อครับเด้อ ก็ต้องมีการแต่งใบแต่งหยัง นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ กว่าเพิ่นสิดังได้ เพราะว่าใบเพิ่นยังบ่ทันมีน้ำหนักอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนสูตรแบบ ทำสนูแบบ แปลกใหม่นะครับ ที่บ่คือไผเนาะครับเนาะ สูตรโบราณแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าพาเฮ็ดพาทำนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ กับผมบ่าวโก้คนอีสานก็ขอกราบลา ท่านผู้ชมซุผู้ซุคนนะครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ